โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะครับ กับฮีโร่ Kinesis นั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์นะครับ กดคนเดียวหรือว่า solo rank นะครับ เป็น Kinesis เลนบนนั่นเอง แต่ก็แปลกๆกับการจัดเลนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอา rank ตีไกลมาด้วยกันสองคนนะ สงสัยมากดแซนมั้ง ใครฟาร์มอะซิฟเฟอร์ไง โอเคครับ นกฟาร์ม เรียบร้อยครับ ดวงเราได้ first blood
โจมตี
ผมยังไม่อยากก๊อป skill เขาอะ skill มันไม่ค่อยดีมากอะแซน ถ้าเป็นเป๊ปอย่างนี้โอเคฮะ สตรง stun อย่างเงี้ย
โจมตี โจมตี
มันค่อนข้างดีเลยอะ
เลือดสามก่อนได้ไหม
Yo, your building is getting hit by shit.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ผมเน้นเป็น skill สองนะครับ เพราะว่า damage มันไม่แรงหรอก แต่ว่ามันได้ skill เรื่อยๆนะครับ
อืมไม่ว่าจะตันนะเล็บมาปะออกมานานจะหมดแล้วนะ
เวลห้าเลยเลย อยากลงไปก๊อป skill ล่างอยู่นะ damage ก็เยอะนะแต่ last creep ไม่ได้วะ เหลือนิดเดียวตลอดเลย เกมแรกของวันนะครับ ถือว่า warm up แล้วกัน เป๊ปเวลเจ็ด ผมยืนไอยืนกลางแทนไปก่อนดีกว่า ลงไหนนะ น่าจะรอดแหละ เมื่อกี้ต่อ skill อยู่อ่ะ ผมกะให้เขาแบบทำซีซีหมดก่อนแล้วเราค่อยทำซีซีตาม โอเคจัดไป แล้วผมยืนดูดเวลแล้วกันถ้างั้น ปล่อยเขาไปให้เขาเวลหก จะได้แก๊งง่ายๆผมกลับบ้านไปรีกัน
เข้าปะทะตรงนี้ โจมตี
กดบัตรฉลิดด้วยเร่งการตาย เท่จัด
โจมตี
โอ้โนจะตันก่อน
เมื่อกี้ผมน่าจะยกว่ะ ผมเล่นเป็นโกดมานะครับ จริงๆก็สตรีมบูทก็ดีผมเน้นพิ้วดีกว่า
ถอยไปฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ไม่น่ารอด เอาทุกตัวจริงๆ
Yo, your building is getting hit by shit.
ระยะไม่ถึงว่ะ
โอ้โหเหี้ย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง โจมตี
The juice is handed. Yo, your building is getting hit by shit.
โจมตี
What's my name? Double D's.
เตือนภัย
Say my name. Menage a trois.
โอ้โห ได้ปะนั่นน่ะ ได้แหละ แต่ป้อมกลางเราแตกนะครับ อธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่ง copy เป้าหมาย skill หนึ่งของเป้าหมายนะครับ เวลาเราใช้หรือว่าจังหวะเราก๊อปเขาเขาจะโดนใบด้วยนะครับ skill สองก็ยก unit โยนใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายและทำให้ติด slow ครับ skill สามเป็น passive ติดตัวครับโล่ดูดซับความเสียหายเวลาเราใช้ skill ใส่
Yo, your building is getting hit by shit.
ฮีโร่ นะครับ เฉพาะฮีโร่นะ มันจะได้ buff มานะครับความเร็วแล้วก็ดูดซับ ulti ก็ยกเป้าหมายนะครับยิ่ง unit เยอะมันก็ยิ่งแรงนะครับถ้ามีคาถาฟ้าเราสามารถยกเป้าหมาย มาอีกตรงที่ที่เราอยาก เรียกได้นะครับคือสมมติว่าผมยกมาตรงนี้ทุ่มมาตรงนี้ได้นะครับ สำหรับคาถาฟ้านะ ulti มันคิดค่าตาม unit ด้วยนะครับยิ่ง unit เยอะ ก็ยิ่งแรงนะ ถ้า unit น้อยคือมันได้นิดเดียวนะครับ damage แทบไม่เข้าเลย
ถอยไป
ผมรอจังหวะแบบ creep เข้าชนกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเดินไปยกนะครับ เราสามารถ cancel skill ได้นะครับกด skill สามอีกครั้งหนึ่ง
Double D's.
โจมตี
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เก่าเจ้งเลยจังหวะนี้
ระวัง
เซ็ง จัด มานาไม่พอ บิงมาจะมานาลีฟใส่ผมว่ะ โหดเกินเมดอะ จริงๆผมก็อยากได้เจาะเวทนะ พวกเจาะเวทพวกอะไรเงี้ย
ระวัง
The juice is handed.
โจมตี
ดูดิ เราอัพโลเต็มอะ วิ่งอย่างเร็วอะดูดซับความเสียหายอีกเต็มหลอดเลย
เข้าปะทะตรงนี้
มันโกงนะ Kinesis อะ ยิ่งแบบเป็นพวกแม็กมงแม็กมัดฝั่งตรงข้ามแล้วเราคอปแม็กมัดเนี่ยคือมันจะดีมาก ผมไม่ไปแล้วกัน ดันกลางฮะ
โอ้มาแล้วไอ้เหี้ยโคตรเฟลเลย
ผมน่าจะไปทันอยู่ปะวะ
Ultimate Warrior. Double tap.
ด้วงเขาเล่นง่ายแล้วอ่ะ ถามจริง มาทำไมวะเนี่ย ฟาร์มนานมากแต่ออก พี เค ไม่ work มากหมูว่ะ เกมมันไม่ได้นำอ่ะ ดีไม่ดีเสียเปรียบด้วย นก พี เค ว่ะซิฟเฟอร์ ถามว่าออกได้มันก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าบิวเป็นแท้งน่าจะ work กว่าแต่ไม่มีประโยชน์ฮะเพราะว่ามันมีด้วงมีเพสเลนลดก่อ เจ็บอยู่ดีอะ
What's my name? Backhanded.
ตัวมันจะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะครับสำหรับ
Kill girls.
Kinesis skill มันจุกจิกนิดนึงอารมณ์เหมือนแบ็กสมิธมีกระถาฟ้า ตันปาไฟอยู่งั้นแหละ เอาดิ เอาดิ
Serial killer.
ทีเดียวเลยเมื่อกี้เกาะมันน้อย เจอรถเกาะเข้าไปอีกแถมบวก skill passive ของโซติลเลอร์อีก ตายครับมีแต่ตายกับตายน่าจะเกมเร็วสิบห้ามั้ง เมื่อกี้ใครกลางวะ ซิฟเฟอร์เหรอ บิงมาฟาร์มหรือเปล่า เป๊ปน่าจะเข้ากลางเว้ยเพราะว่าตายว่ะพี่เตี้ยไงก็ตาย
ศัตรูหายไป
อยู่ล่างวะ เลวานอร์โดนยึกใส่ มานาลิฟวะ
Yo, your building is getting hit by shit. Denied. Say my name. More money, more problem.
Ultimate Warrior.
Double D's.
เป๊ปมา
Legendary double tap.
ต่อซีซีครับผม
One Menage a trois.
เรียบร้อย กลับบ้านละกัน
Don't hate the player, hate the game.
ยิ่งได้ไอคอนยิ่งโกงครับมัน จะโหดมากแล้วถ้ามีฮาคอนเบดก็จะโหดกว่านี้อีกเพราะว่า skill สามมันคิดค่าการใช้ mana ของเราอ่ะเวลาเราใช้ฮาคอนอ่ะตีเป้าหมายก็เหมือนกับเราใช้ skill อ่ะมันก็ได้เกาะมา แต่ผมว่าจะเล่นเป็นเจาะเวทนะครับ รู้สึกว่ามัน skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โจมตี
Pimpin' is backhanded. What you gonna do about it?
นกฟรีจัดเลย
โจมตี
นกโยนปะเนี่ย เพราะว่าเขาน่าจะโยนแล้วแหละ เป๊ปเกาะสะท้อน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เข้าปะทะตรงนี้
อืม ไม่ต่อวะ โอเคเป๊ปกลับไปแล้วครับ ผมได้จอเวทขั้นหนึ่งแล้ว แล้วมันจะมี skill สองที่กวนๆหน่อยก็คือมันยก unit อะ
ระวัง
เวลา creep จะดันเลนก็ยก creep ตัวเองแล้วก็เดินกลับ แล้วก็ไปปล่อยไม่งั้นก็รอให้มันหมดเวลา มันถึงจะเอา creep ที่เรายกลงนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ต้นไม้มันก็ยกพวกต้นไม้เงี้ย ถ้าไม่มีมันก็ยกอากาศ เห็นไหมมันจะยกอย่างเงี้ย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ผมก็อยากออก พี เค นะ มันจะได้เข้าเร็วๆอ่ะ
I like it when they call me Big Papa. What you gonna do about it? Bling bling. Double D's.
ทำไมตีแรงจังวะ
What you gonna do Don't hate the player, hate the game. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เมดเพิ่งได้ขวานตีกระจาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ผมว่าเป๊ปน่าจะเข้าผมวะ เฮ้ยเดี๋ยวบ๊อบไปเฮ้ย ผมเล่นฮาคอนนะครับ เรานี่มันน่าโดนจริงๆ แล้วมาวิ่ง line up เดียวกันด้วย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
น่าจะได้บาร์บนนะ แซนนูไฟเบดครับ เฮลบิงเจ็ดสเปียร์
Yo, your building is getting hit by shit.
Double damage. Domination.
They got your girls. Bling bling.
เขาเข้าผมอ่ะ
Champion of Nota.
อะไรกันครับเนี่ยโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบ ลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Don't hate the player, hate the game.
หากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
A Hellborn.